ใหญ่อะไร
ไหใหญ่
ให้แล้วว่าให้อะไร
เออไหใหญ่เอาไว้ใส่ปลาแดกนี่ไหใหญ่
ใหญ่
ไหใหญ่ใหญ่ ไป หันมาหน่อยหันมาหน่อยอ่าหนึ่งสองสาม โอ้ใหญ่มากปากนกปากนก นี่เขามัน เขามันคือหัวน้องน้องภูมิคือผมทรงผมทรงภูมิ
ไม่ตามันใหญ่อ่ะ
อืม
น้ำเป็นข้างนี้ หนูจะลงไปจับค่ะ
ได้ไหม
จับไม่ได้
ได้ไหม
ไม่จับไม่ได้อ่ะ
ฮะ ได้ไหมหนึ่งสองสาม จับได้แล้วนะตัวใหญ่มากเลย อ๋อ ได้เสาพันอะไรแล้วเนี่ย
หนูเข้า
มีตัวนี้ด้วย มาไหน หารอดไปเลยรอดไปฟังนู่นหัวหัวซนเดอร์หัวซนเดอร์รอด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 โอ้
น้ำ ระวัง ไปนู้น
ตลาดห้วยเดือครับของป่าของบ้านๆครับภูเขา ทุ่งนาแม่น้ำ โอ้มีแผงนี่พ่อมนี่ มีแผงไงครับ
มันไม่ติด เฮ้ยหลับหลับไป
ตลาดห้วยเดือครับตลาดห้วยเดือของ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ อ่าตลาดชุมชนห้วยเดือนะครับมีสินค้าเยอะแยะผมไม่ได้เข้าไปดูนะครับ เป็นโควิด <laughs> ไม่เป็นหรอกครับเปิดอยู่ครับ
ว้า
<coughs> เปิดอยู่จะไม่เข้าไปพา
ไม่
น้องไออุ่นมาดูข้างหน้าแล้วก็เดินทางต่อครับแวะข้างทางครับ จุดมุ่งหมายที่บึงกาฬ
อ้าวเกมดูเกม ดู
มันมีเขาแล้วไหมมันมีเขาแล้วเห็นไหม มันมีเขาแล้ว
มันแล้วมันจะไปไหน
หืม
ไม่ไปไหน
มันก็จะย่างข้ามถนนมันจะย่างข้ามถนน หาน้องไอมา น้องไอ กระโดดเลย หนึ่งสองสามปุ๊บไปไปดูไหใหญ่ ดูไหใหญ่
ว้าวมันจะลอยหาย
อืม โอ้ไหไห ไหอะไรไหเงินไหทองบ่ไห ไหปลาแดกบ่ หรือหม้อหม้อน้ำซุป หม้อน้ำซุป
อาวุธ แล้วเขาจะเดินไปไหน
อ่ะน้องไอมายืนอยู่ตรงนี้ ยืนตรงนี้พ่อจะถ่ายรูปให้ เออตรงนั้นแหละเออ อ่ะสามสี่ สามสองหนึ่งยิ้มหน่อยมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย เออเอามาให้ใหญ่เลยให้ใหญ่เลยถ่ายรูปให้ใหญ่เลย ไหใหญ่เร็ว พ่อไม่พาแวะดอกตลาดห้วยเดือ แวะแต่ข้างหน้ามันนี่แหละ เราจะไปถ่ายรูปไดโนเสาร์ข้างหน้าต่ออยู่โอเคไป ไปข้างหน้าต่อมันมีไดโนเสาร์ข้างหน้าอีกต่ออยู่ไป
เท้าใครอ่ะ
เท้าไดโนเสาร์นี่ นี่เขาทำเป็นเท้าไดโนเสาร์
ทำไมไดโนเสาร์มันทำไมไม่อยู่วันนี้
ทำไมไม่อยู่นี่ไดโนเสาร์มันอยู่ไหน
ไดโนเสาร์
ไปขึ้นรถเราไปไดโนเสาร์ข้างหน้ามีอยู่หลายตัว อ่ะขึ้นรถเราก่อน มาฝั่งนี้นะ แล้วไดโนเสาร์อีกที่หนึ่งครับ พาน้องไออุ่นมาพ่อเปิดให้ไหม เปิดไหม ฮะ ไปแล้วไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
ไม่ได้เขาให้นะ
พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์เราไม่ขึ้นไปหรอกเนาะ เราเคยขึ้นไปแล้วเนาะ
พ่อไม่ไปไหน
เออเราถ่ายข้างล่างนี่แหละเพื่อนไปขายของลูก
พ่อ
อ่า อ๋อไดโนเสาร์ตัวสวยงามมากเลยหันมายืนพ่อถ่ายรูปให้หันมาเร็วสามสี่ อ่าสามสี่โอ้อ้าปากไดโนเสาร์ทำไงไดโนเสาร์ทำไง โอ้ ไปเลยไปเที่ยวเข้าแผงข้างในเลยเดินข้างในเลย อันนี้เขาเรียกตัวอะไรลูก
ตัว
ตัวกินอะไรนี่
ตัวกินนักโด
ตัวกินในโต <laughs> ตัวกินสัตว์ด้วยกันแต่นี่เขาเรียกว่าอะไรนี่
เรียกว่า
ดูฟันมัน
เราไม่อะไร
อืม
ไปดูก่อน
พิพิธภัณฑ์นะครับเชิญชวนมาครับหนองบัวลำพูนะครับ พิพิธภัณฑ์หอยหินร้อยห้าสิบล้านปีจังหวัดหนองบัวลำพู
ไป
น้องไออุ่นเคยมายัง เคยมาครั้งหนึ่งแล้วแต่เราไม่ขึ้นไปเนาะ เออเราถ่ายตรงนี้ไปเดินไปโอ้มีหลายตัวอันนี้ตัวอะไรเนี่ยมันตัวเป็ดเลยเนี่ยเป็ดหรืออะไรเนี่ย
เป็ด
เป็ดหรือกิ้งกา กิ้งกา
ว้าว
ว้าวดูหน่อย ว้าวโอ้มันจะข้ามถนนไหมนี่ มันจะข้ามถนนไหมนี่ มันจะข้ามถนนนะ ตัวใหญ่มากเลย
นั่นนะคะ
อ่ะขึ้นมาขึ้นมาเดินตรงนี้เลยลูก อืมหอยหินล้านปี ดูบรรยากาศครับ บนถนนสายหนองบัวลำพู อุดรครับหรือถ้ามาจากชุมแพครับอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น นะครับผ่านหนองบัวลำพู นะครับ ผ่านอุดรหนองคายบึงกาฬนะครับนี่เส้นนี้ มาดูได้พาลูกพาหลานแวะนะครับเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับไม่ไกลนะครับแต่ผมไม่ไป อ่าเดินตรงนี้เลยเดินเลยเดินข้างล่างป่ะ เดินตรงไหน อ่าตรงนี้อ่าคนเก่งอ่าคนเก่งเลยคนเก่งเอาเก่งมาก อ่าคนเก่งมากเลยไอ้คนเก่งมากเลย อะไรหอยอยู่ไหนหาหอยอยู่ไหนหอยหอยใหญ่เห็นหอยใหญ่ไหม โอ้หอยใหญ่ใหญ่มันเป็นยังไงหอยใหญ่ใหญ่
พ่อพ่อจะไปขอไปให้ยังอ่ะ
ฮะ
พ่อจะขอไปให้ยังอ่ะ ยังไม่ยังอ่ะ
เสียงอึ่ง
เออ
อึ่งอ่างอึ่งอ่างเราดูเลยเสาใหญ่มากเลย อ๋อคอยาวอะไรเนี่ยเขาเรียกว่ามันกินอะไรมันกินพืชไหม มันกินพืชแต่ฟันมันแหลมจังเลย อืมตัวใหญ่มากเลย
หนูหนูจะไปหาตัวตัวนั้น
ตัวไหนไปไปไป หนูจะไปตัวไหน
ตัวนั้น
อ่าหนูลงไปข้างล่างแล้วก็ได้เดินไปข้างล่างเลยลูกอืม หนูจะไปตัวไหนล่ะ อ่าเดินไปเดินไป อ๋อไปตัวนี้ ไปตัวนั้นป่ะ
หนูอยากขี่
ไปขี่ขี่ได้ไหม <laughs> มันไม่มีเด็กแผงมันหายแล้วเนี่ย แผง ใครมาทำมันหักเนาะเนี่ย
ท่านท่าน
ตัวเตี้ยๆเหมือนน้องไออุ่นเลยเนี่ย
หนูหนูหนูอยากเล่นอันนี้
เออ
หนักขึ้น
ขึ้นมันขี่ไม่ได้เลย
หามันจะพังวะ
เออหางอันนี้นี่มันจะพัง ไอ้ตัวนู้นไปตัวนู้น
ตอนนู้นมันจะไปหาใคร
อืม
หนูน่ากลัว เรา เราเราเสียงเอื้ออ้างใส่
อึ่งอ่างมันขังไว้ มันขังไว้ขาย
ใส่ ระวังนะมันจะกัด
มันกัดนะมันไม่กัดหรอก
พ่อเนี่ยเอาเป็นอย่างพ่อคือพ่อคนคือพ่อมานี่
อืมประมาณนี้นะครับ ดูต้นสนนะต้นสนสวยงาม ใบสวยงามมากเลยต้น
เป็นเป็นบรรยากาศเป็นของผี
ไปลอดใต้ท้องไดโนเสาร์ไหม ไปไหม
ไม่มีเพื่อนนะคะ
อืม
ไม่มีเพื่อน
หินหอยล้านปี
ไม่มีใครอยู่ในนี้
ไม่มีใครอยู่ในนี้ไหม มีนกไหมอยู่นี่มีนกไหม โอ้ตัวใหญ่มากโอ้ยแตนแตนไม่ต้องไปแตน นั่นมันมีแตนอยู่นะลูกต่อแตนอยู่เนี่ยแตนมันจะ ต่อยเอา
ไหน
มันจะต่อยเอาเฮ้ยเห็นไหมแตน อยู่ดากไดโนเสาร์ อืมมาฝั่งนี้
หนูอ้วน หนูกลัวตั๊กแตน
อืม
หนูกลัวตั๊กแตนน่ะหนูไม่อยากไป
โอ้ไม่เข้าไปดีกว่าแตนเยอะไป เป็นแตนเยอะ
หนูกลัวหนู
มันจะต่อยเอา มาถ่ายรูปไกลๆเนาะ ตรงนี้เดินทางนี้นะ หอยหอยล้านปี หอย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 
พ่ออะไรอ่ะ
สะพาน สะพานให้เดินข้าม
เดินอ่ะ
อืม
สวัสดีนะโมเดไก่
อืมสวัสดีจ้าเดินเสาสวัสดีเดินเสาแล้ว ว่าไงไปยืนไปพ่อถ่ายให้แล้วยืนอยู่ก้อนหินแล้ว
ขอบคุณค่ะด้วยนะ
พ่อถ่ายรูปให้
ทำให้กินเธอ
อ้าวสามสี่อ้าปากหน่อยอ่าไดโนเสาร์อ้าปากอ่า ตัวใหญ่มากเลยปะเรากลับปะ เดินทางต่อ
ไปทางไหน
เดินได้ไม่รู้มันจะไม่พังบ่ลูก
หนูกลัวใครท่า
หอยทากโอ้หอยทากวะนี่กลัวมันทำไมหอยทากอ่ะ กลัวมันทำไมหอยทาก จับมันมา ขยายพันธุ์ขาย อ่ะน้องไอยืนอยู่นี่พ่อจะถ่ายรูปให้ ค่อยเดินทางไปต่อ
หนูอยากหนูอยากกลับบ้าน
อ่ะ สามสี่เออสองสาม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  ไปโอเคบ๊ายบายไดโนเสาร์เร็ว บ๊ายบายไดโนเสาร์ ไป ไปแล้วไปแล้วไดโนเสาร์น้อย